ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆโอเคนะผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะฮะ GM จ๋าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบแหมชื่อรายการกูนี่ยาวเป็นรถไฟอินเดียเลยนะเบอร์ซึ่งบอกก่อนเลยนะผมนะตอนนี้คือเราคืบคลานเข้ามาในเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับผมนะฮะก็ยังไม่เห็นมีวี่แววว่ามันจะอัปเดตเลยแต่ว่ามันมีสปอยมาใหม่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะผมนะว่ามันเป็นสปอยเล็กๆนะครับผมนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมนะอะไรประมาณนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะอัปเดตตรงไหนเลยนะครับมีสปอยบ้างนะครับผมนะฮะเล็กๆน้อยๆในเดือนนี้นะครับผมนะฮะเอาจริงแล้วกูว่าแม่งบิดตรงๆอีกแล้วนะครับผมนะบิดตรงๆบิดตึงๆเลยนะครับผมนะฮะกูว่าน่าจะประมาณเดือนตุลานั่นแหละนะครับผมนะฮะมาในช่วงวันฮาโลวีนนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละนะผมนะถ้ามาในเดือนนี้ได้ก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะเพราะว่าทุกวันนี้คือเด็กไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะครับผมนะฮะทุกวันนี้นะผมนะปิงก็เยอะโปก็แยะนะครับผมนะฮะโอ้โหอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยกูก็ไม่รู้คุณผู้ชมโอเคพูดมาเยอะแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าว่าในคลิปวิดีโอนี้มีอะไรนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับและตอนนี้ผมนะเราก็มาอยู่กันที่หน้าทวิตของชายคนหนึ่งมีชื่อว่าอีนะครับผมนะฮะเขาคนนั้นเป็นใครไม่มีใครทราบนะครับผมนะฮะแต่ก็เป็นหนึ่งในผู้พัฒนาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่กล้าที่จะฟันธงนะครับผมนะแต่เขาเป็นผู้ให้ข้อมูลผู้ประกาศข่าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะและนี่ก็คือหนึ่งข่าวสารข้อมูลนะครับผมนะฮะที่จะสปอยในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะเขาพูดอะไรเขาบ่นอะไรเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปแปลกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะบอลลำพังพี่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับน้องๆหลังจากแปลมาแล้วนะครับผมนะเขาบอกว่าดีใจที่ได้เห็น Blox Fruit นะครับผมนะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรือซูเซลนะครับผมนะฮะเพิ่มน้ำให้กับผลแป้งของเรานะครับผมนะฮะหรือว่าผลดอสหรือว่าผลโมจินั่นเองคุณผู้ชมฮะและเขายังบอกต่อนะครับผมนะฮะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมนะฮะชื่อของผลไม้ก็เริ่มต้นจากผลไม้บล็อกนะครับผมนะฮะคืออะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะฮะเช่นกันนะครับผมนะฮะ Blox Fruit ชอบที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมนะฮะให้กับนักผู้พัฒนาอื่นๆดีแล้วต่อไปฮะเดี๋ยวนะครับผมคืออะไรวะเฮ้ยขนาดแปลไทยเป็นไทยแล้วกูยังอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับผมนะฮะช่างมันนะครับผมนะเรื่องของการแปลเดี๋ยวช่างมันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรูปภาพกันดีกว่านะครับรูปภาพที่เราเห็นนี้นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นโมเดลของผลโมจินะครับผมนะฮะที่ลักษณะนี้อาจจะเป็นประมาณแบบว่ามันการเพิ่มหนามไหมคืออาจจะเป็นเรื่องของอะไรสักอย่างนะครับผมนะอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นทางด้านของโมจิ V1 ไหมที่มันทำการ rework ปรับเข้ามาใหม่อันนี้อาจเป็นไปได้นะครับผมนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นผลหนามหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่น่าใช่นะครับผมนะฮะแต่มันก็มีน้ำนะกูว่าน่าจะมีความเป็นไปได้อยู่นะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมองเห็นรูปภาพนี้เป็นอะไรนะครับผมนะฮะก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมนะฮะน่าจะไม่ใช่ตอร์ปิโดหรือเรือดำน้ำแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะโอเคผมนะฮะในคืนนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลนะครับผมนะจริงๆแล้วมันก็เชื่อมโยงได้กันหมดแหละนะครับผมนะฮะแต่ก็คิดว่าเฮ้ยมึงอัปเดตซะดีกว่านะครับผมนะฮะดีกว่ามานั่งฟังสปอยอะไรโง่ๆแบบนี้นะครับผมนะฮะกูละเสียเวลากูแบบเปลืองเวลาชีวิตกูมากเลยนะครับผมนะน้องๆโอเคผมนะในคืนนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าใครที่ไม่เคยกดนะครับผมนะก็อย่าลืมกดให้พี่หน่อยละกันนะครับผมนะฮะสำหรับคืนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเมื่อไหร่มึงจะอัปเดตวะโหยแม่ง
So you're still thinking.